คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างเป็นระบบ ซึ่งภายในระบบงานคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยองค์ประกอบย่อยที่มีหน้าที่เฉพาะทำงานประสานสัมพันธ์กัน เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย หากมีแค่คอมพิวเตอร์เพียงอย่างเดียว จะยังไม่สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง ซึ่งหากจะใช้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพแล้ว ระบบคอมพิวเตอร์ควรจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบคือ ฮาร์ดแวร์เป็นองค์ประกอบของตัวเครื่องที่สามารถจับต้องได้ เช่น วงจรไฟฟ้า ตัวเครื่อง จอภาพ เครื่องพิมพ์ คีย์บอร์ด เป็นต้น ซอฟต์แวร์คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำงาน รวมไปถึงการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์แวดล้อมต่างๆ ซอฟต์แวร์เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่รับรู้การทำงานของมันได้ ซึ่งต่างกับฮาร์ดแวร์ที่สามารถจับต้องได้ บุคลากรจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวกำหนดถึงประสิทธิภาพ ถึงความสำเร็จ และความคุ้มค่าในการใช้งานคอมพิวเตอร์ ข้อมูล คือ ข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วใช้ตัวเลข ตัวอักษร หรือสัญญาณต่างๆ ทำความหมายแทนสิ่งเหล่านั้น สารสนเทศ คือ ข้อสรุปต่างๆ ที่ได้จากการนำข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ หรือผ่านวิธีการที่ได้กำหนดขึ้น ทั้งนี้เพื่อนำข้อสรุปไปใช้งานหรืออ้างอิง เมื่อครบองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์แล้ว ต้องมีกระบวนการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการในการทำงานกับคอมพิวเตอร์ ผู้ใช้จำเป็นต้องทราบขั้นตอนการทำงานเพื่อให้ได้งานที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ
คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ การเก็บข้อมูล การตัดสินใจ ซึ่งในอดีตคอมพิวเตอร์ถูกนำมาใช้งานในด้านวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่ คอมพิวเตอร์ได้พัฒนาและขยายขีดความสามารถสูงขึ้น มีการนำไปประยุกต์ใช้งานในหน่วยงานต่างๆ มากมาย เช่น งานราชการ ธุรกิจ การแพทย์ บันเทิง การทหาร ซึ่ง หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์จะมีส่วนประกอบสำคัญขั้นพื้นฐาน 4 หน่วย คือ หน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำ และหน่วยแสดงผล หลักการทำงานเบื้องต้นของระบบคอมพิวเตอร์ เริ่มจากผู้ใช้ทำการกรอกข้อมูลคำสั่งผ่านทางอุปกรณ์รับข้อมูล ซึ่งข้อมูลหรือคำสั่งต่างๆ ที่รับเข้ามา จะถูกนำไปเก็บไว้ในหน่วยความจำหลัก จากนั้นก็จะถูกนำไปประมวลผลโดยหน่วยประมวลผลกลาง หน่วยรับข้อมูลทำหน้าที่รับข้อมูลจากผู้ใช้เข้าสู่คอมพิวเตอร์ เช่น ตัวอักษร ตัวเลข สัญลักษณ์ โดยจะแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของสัญญาณไฟฟ้าที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ นำมาจัดเก็บที่หน่วยความจำหลัก หน่วยประมวลผลกลาง หน่วยประมวลผลกลางเรียกอีกอย่างว่า CPU ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานและประมวลผลข้อมูลที่ได้รับจากอุปกรณ์รับข้อมูล ตามคำสั่งต่างๆ ในโปรแกรมที่เตรียมไว้ และส่งต่อไปยังอุปกรณ์แสดงผล หน่วยความจำหลักหรือหน่วยจัดเก็บข้อมูล คอมพิวเตอร์จะจัดเก็บข้อมูลลงในอุปกรณ์ที่เก็บข้อมูล เพื่อให้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ในอนาคต เช่น ฮาร์ดดิสก์ ดิสเก็ต แผ่นซีดี และอุปกรณ์เก็บข้อมูลชนิด หน่วยแสดงผลข้อมูล เมื่อทำการประมวลผลแล้ว คอมพิวเตอร์จะแสดงผลลัพธ์ผ่านอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แสดงข้อมูล เช่น หากเป็นรูปภาพกราฟิกก็จะแสดงผ่านจอภาพ หากเป็นงานเอกสารก็จะแสดงผลทางเครื่องพิมพ์